ข่าวแรกของเรานะคะมาเริ่มต้นกันที่ควันหลงศึกแดงเดือดหรือว่า Big Match เมื่อวานนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามีคนบันเทิงบ้านเราทั้งเด็กผีเด็กหงเนี่ยไปเชียร์กันแบบติดขอบสนามคึกคักเลยทีเดียวค่ะ ศึกแดงเดือดหรือว่า Big Match นะคะกับการฟาดแข้งระหว่างทีมลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะเด็กหงและก็เด็กผีสายคอบอลในวงการบันเทิงไปกันแทบทั้งวงการเลยนะคะงานนี้เหล่าเด็กผีก็ยิ้มไม่หุบค่ะเพราะว่าชนะสกอร์ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ก็เลยเห็นภาพขิงขิงทีมโปรดตัวเองไม่ว่าจะเป็นพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์และมาร์ชจุฑาวุฒินะคะที่ยิ้มไม่หุบเลยค่ะแจ็คแฟนฉันแล้วก็นิกกี้ณฉัตรแล้วก็ก้อยอรัชพรก็ลงคลิปกับชัยชนะแบบสุดๆนะคะฟากเด็กหงอย่างนิวชัยพลแม้ทีมจะแพ้แต่ก็ปลื้มสุดๆที่ได้เชียร์ติดขอบสนามค่ะ ด้านคู่รักมิ้นท์ชลิดาก็ควงคู่หวานใจภูผาเตชะนรงค์มาร่วมชมด้วยนะคะพร้อมยังได้เซลฟี่กับไอดอลเกาหลีสุดฮอตแจ็คสันหวังที่ไปแสดงเปิดสนามค่ะ แต่ที่ทำเอาฮาสุดๆต้องสาวคนนี้เลยแมทภีรนีย์นะคะที่เก็บทรงไม่อยู่อ้าปากค้างเลยค่ะเมื่อเจอกับหนุ่มแจ็คสันจนกลายเป็นไวรัลนะคะถึงขนาดเจ้าตัวเนี่ยยังนำรูปตัวเองมาแซวใน ไอ จี เลยละค่ะ ส่วนหนุ่มแจ็คสันหวังนะคะหลังในงานแถลงข่าวเนี่ยเจ้าตัวยืนยันชัดเจนนะคะว่าทุกคนต้องเรียกเขาว่าพี่แจ็คเท่านั้นแต่ล่าสุดวันนี้เจ้าตัวก็ยอมเป็นน้องแจ็คให้กับศิลปินดูโอก๊อฟไม้ที่สนิทสนมคุ้นเคยกับเจ้าตัวนะคะโดยยืนยันผ่านคลิปที่หนุ่มก๊อฟพิชยะลงค่ะขณะที่แจ็คสันเนี่ยก็ส่งข้อความอวยพรถึงไม้พิรัตน์ไปชมคลิปความน่ารักนี้กันค่ะ
น้องแจ็ค
Yes, I'm non-Jack.
น้องแจ็ค
He's no, he's uh, P Golf.
พี่กอฟพี่กอฟพี่กอฟ
P Golf. I'm non-Jack.
older older โอเค
Okay, this I understand.
โอเค
Okay, and even Mike, you, you call me non-Jack too. Okay, I understand.
โอเค โอเค
Okay.
great.
All right.
Thank you.